โรงเรียนวัดเจติยาราม บัณฑิตประชาน้อยพาณิชย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1 บริหารงานโดยผู้อำนวยการเกรียงศักดิ์ ดีประเสริฐ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนจำนวน 279 คน เป็นโรงเรียนขนาดกลางและขยายโอกาสทางการศึกษา ปัจจุบันโรงเรียนของเรามีผลงานเป็นที่ยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้รับคัดเลือกและยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นโรงเรียนคุณธรรมต้นแบบจังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนคุณธรรมสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับ 4 ดาว และได้รับคัดเลือกเป็นองค์กรคุณธรรม ตามโครงการส่งเสริมชุมชนองค์กรอำเภอและจังหวัดคุณธรรม ปีงบประมาณพุทธศักราช 2562 ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ฉบับที่ 1 พุทธศักราช 2559 ถึง 2564 ปัจจุบันหากเราต้องการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ และมีทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 แต่ติดที่กระบวนการหรือความรู้ความเข้าใจ ลองมาใช้เจติยารามโมเดล อาจทำให้การเรียนการสอนของคุณครูง่ายได้ โดยการพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบ Whole School Approach ผ่านกระบวนการการมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยน การให้คำแนะนำ การกระจายอำนาจ ทำให้เกิด 4M ยกกำลังสอง คือการบริหารจัดการโรงเรียน การบริหารจัดการห้องเรียน การบริหารจัดการเครือข่าย การบริหารจัดการสื่อสารสนเทศ โรงเรียนคุณธรรม ห้องเรียนอริยะ โครงงานคุณธรรม คุณธรรมอัตลักษณ์ ส่งผลให้โรงเรียนมีสื่อคุณธรรม Moral Innovation เป็นผลงานที่เด่นชัด ซึ่งคุณครูจะต้องค้นหาเป้าหมายร่วมกัน ระหว่างทีมพี่เลี้ยง ผู้บริหาร และคุณครู เมื่อได้เป้าหมายแล้วก็ไปพัฒนาโครงการของโรงเรียน โดยมีการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนและชุมชน มีการอบรมพัฒนาการจัดทำสื่อการเรียนรู้ของคณะครู การอบรมพัฒนาทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 ให้กับนักเรียน การจัดสัมมนาเปิดบ้านอารยะ เพื่อเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างโรงเรียนเครือข่ายและชุมชน ครูได้มีการจัดทำแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ห้องเรียนอริยะ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และใช้ระบบ QInfo ในการบริหารจัดการโรงเรียน เมื่อนักเรียนได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็น ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ ได้นำเสนอและทบทวนบทเรียนหรือเรื่องราวนั้นๆ จะส่งผลให้นักเรียนเกิดพฤติกรรมเชิงคุณธรรม
โรงเรียนวัดเจติยารามเนี่ย ได้รับการประกาศให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมระดับ 4 ดาวของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาส มาร่วมงาน เปิดบ้านอริยะของ โรงเรียนวัดเจติยาราม ซึ่ง เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งของพวกเราชาวสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต1ซึ่ง มี หลากหลายการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนแห่งนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นเรื่องคุณธรรม ปรัชญาการศึกษามีอยู่3ข้อนะครับคือข้อที่1เก่ง ดีและก็มีสุข เพราะฉะนั้นโรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่สามารถขับเคลื่อนให้การจัดการเรียนการสอนได้ครบองค์ประกอบคือเก่งดีและมีสุข ผมในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก็ต้องขอชื่นชมท่านผู้บริหารชื่นชมคุณครู ขอบคุณเครือข่ายต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นที่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน ผมขออนุญาตการันตีนะครับว่านักเรียนที่มาเรียนที่แห่งนี้นะครับอย่างน้อยเนี่ยเรื่องคุณธรรม ความรู้ความสามารถเนี่ยจะต้องควบคู่กัน แล้วก็อนาคตข้างหน้าเขาจะเป็นคนดีของบ้านเมืองแล้วก็เป็นคนดีของจังหวัดราชบุรีครับ
จากการที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการนี้ทำให้โรงเรียนได้มีการพัฒนาขึ้นทั้งระบบ โดยผมในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนได้ส่งเสริมและอำนวยการสนับสนุน ให้มีการกระจายอำนาจให้กับคณะครูแกนนำ คุณครูประจำชั้น ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน ห้องเรียนอริยะ โดยการรวมกลุ่มจัดทำ PLC ขึ้น ส่งผลให้นักเรียน เกิดทักษะชีวิตในศตวรรษที่ 21 มีคุณลักษณะพึงประสงค์ สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือมีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์ จิตอาสา และพอเพียง และทำให้โรงเรียน มีสื่อคุณธรรม ซึ่งเป็นนวัตกรรมเด่นของโรงเรียนขึ้น นอกจากนี้พฤติกรรมการเรียนการสอนของคุณครูก็เปลี่ยนไป ครู ทำให้เด็กได้เกิดการปฏิบัติจริง เด็กมีการสนุกสนานกับการเรียน มีพฤติกรรมเชิงคุณธรรมมากขึ้น อีกทั้ง ยังมีการส่งเสริมให้คณะกรรมการสถานศึกษาชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้
สังเกตจากนักเรียนเมื่อก่อนนี้ก็มีระเบียบวินัยดีอยู่แล้ว แต่หลังจากที่จัดกิจกรรมอาริยะนี้ขึ้นมา เด็กๆก็ดูมีระเบียบวินัยมากยิ่งขึ้น สังเกตจากการที่ไปวัดไปเจอกันที่วัดคุณครูพานักเรียนมาทำบุญที่วัด นักเรียนก็จะมีความรับผิดชอบ มีการช่วยเหลือผู้สูงอายุ มีการช่วยเหลือทางวัดจัดนู่นทำนี่โดยที่ไม่ต้องบอก แล้วก็การเดินมาก็เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดวางรองเท้าเรียบร้อย พูดจาก็เรียบร้อยขึ้น มีความระมัดระวังมากขึ้น ดูเเด็กมีความรับผิดชอบมีความดีขึ้นเยอะ หลังจากที่ได้สังเกตมา บางครั้งผ่านไปทางเจดีย์เนื่องจากบ้านอยู่ใกล้นี้ใกล้กับบริเวณโรงเรียน ผ่านไปทางเจดีย์ก็จะเห็นเด็กๆเนี่ยทำความสะอาดบริเวณรอบๆเจดีย์บริเวณร่องน้ำโดยที่ไม่ต้องมีคุณครูออกมาเด็กๆเขาจะช่วยกันทำเองตลอดค่ะ
ห้องเรียนอารยะทำให้พวกผมและเพื่อนๆได้มีความสามัคคีในการทำงานร่วมกันมากขึ้น พวกผมและเพื่อนๆจะเป็นผู้คิด ผู้นำ ผู้ทำ ผู้เสนอ ผู้ทบทวน และผู้บันทึก พวกผมและเพื่อนๆได้รับคุณธรรมหลายอย่างจากการจัดกิจกรรมครั้งนี้ เช่น ความซื่อสัตย์สุจริต ห้องเรียนอารยะเป็นห้องเรียนที่เน้นให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเอง ทำกิจกรรมเอง แต่ห้องเรียนปกติจะเน้นให้คุณครูบอกคำตอบมากกว่าครับ ผมชอบห้องเรียนอารยะมากครับ
การเรียนห้องเรียนอารยะส่งเสริมให้พวกเราเกิดคุณธรรมด้านต่างๆ เช่น ความมีน้ำใจ ความซื่อสัตย์สุจริต และความมีจิตสาธารณะค่ะ และพวกเรายังลองให้รุ่นน้อง ฝึกคิด ฝึกนำความคิดของตัวเองมาเสนอให้เพื่อนๆฟัง และเราชอบกระเช้าทานบารมีที่พวกเราช่วยกันทำมากค่ะ
ห้องเรียนอริยะทำให้เด็กๆ ได้ความรู้และมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน และมีกิจกรรมที่จัดให้นักเรียนได้เขียน ได้คิด และได้ทบทวนอีกมากมาย แถมยังมีตลาดนัดคุณธรรม ฉันชอบกิจกรรมนี้มากค่ะ